ใครที่กลัวเป็นไขมันพอกตับนะครับ ให้ตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะ วันนี้หมอแบงค์จะมาสอนวิธีการสังเกตร่างกายของตัวคุณเองครับ ว่าคุณเนี่ยเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อยขนาดไหนในการเป็นไขมันพอกตับ ถ้าเกิดเป็นแล้วจะมีอาการอย่างไรให้เรามาสังเกตตัวเองได้นะครับ ถ้าเกิดสังเกตช้าไปจนมันมีอาการมากไปแล้ว แบบนี้อาจจะแก้ไขไม่ทัน ให้คุณรู้แต่เนิ่นๆ เพื่อที่จะได้รักษาได้ทันเนาะ และถ้าสมมุติกรณีร้ายแรงที่สุด คุณค้นพบแล้วว่าคุณเป็นไขมันพอกตับ เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นด้วยตัวเองอย่างไรที่บ้าน ในคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ เริ่มต้นด้วยเคสนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นเคสจริงจากนักเรียนในคลาสของหมอแบงค์นะครับ ลองสังเกตสองค่านี้ครับ อันนี้คือค่าตับ เอส จี โอ ที กับ เอส จี พี ที ของเขาเนี่ยมีค่าเกิน สี่สิบ ครับ ก็จะมี ห้าสิบเจ็ด กับ สี่สิบสาม เห็นไหม พอเกิน สี่สิบ เนี่ยเรารู้แล้วครับว่ามีภาวะตับอักเสบ คราวนี้เนี่ยตับอักเสบเนี่ยเกิดจากไขมันพอกตับหรือเปล่า เราดูองค์ประกอบอื่นๆร่วมด้วยครับ ในพี่ท่านเนี้ยเขามีไขมันในเลือดที่สูงแบบน่ากังวลครับ ค่าคอเลสเตอรอลพุ่งไปสูงถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ แอล ดี แอล พุ่งไปสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ร่วมกับมีภาวะอ้วนลงพุงครับ บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบห้า แบบนี้ครับ ถ้าเกิดไปที่โรงพยาบาลเนี่ย เราไปอัลตราซาวด์ตรงบริเวณตับนะ ตับเนี่ยเราอยู่ตรงบริเวณชายโครงซีกขวาตรงนี้นะ ถ้าอัลตราซาวด์ลงไป คุณหมอครับ เขาก็จะเจอว่ามีชั้นไขมันขาวๆเนี่ยเคลือบอยู่ตรงบริเวณตับ อัลตราซาวด์จะดูไม่ค่อยชัดแบบนี้นะครับ พี่ท่านเนี้ยเป็นภาวะตับอักเสบจากไขมันพอกตับ แต่ หก เดือนผ่านไปครับ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ค่าตับอักเสบหายเป็นปลิดทิ้งนะครับ รวมถึงค่าไขมันในเลือดทุกค่ากลับมาปกติครับ คอเลสเตอรอลเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แอล ดี แอล เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบเนี้ย ในคลิปนี้คุณจะได้วิธีการไปดูด้วยนะครับ คราวนี้ ถ้าตัวคุณเองเป็นไขมันพอกตับ เสี่ยงที่สุดคืออะไรครับ สมมุติว่าเป็นไขมันพอกตับจริงๆ เมื่อกี้เนาะ ไขมันมันล้อมรอบตับของเรา ไขมันมันเข้าไปทำให้ตับของเราอักเสบขึ้นมาจนค่าตับขึ้นเกิน สี่สิบ เห็นไหม หลังจากนั้นถ้าเราไม่แก้อะไรเลยนะ รักษาผิดวิธีนะครับ ตับก็อักเสบเรื้อรัง เรื้อรังเข้ามาเรื่อยๆ จนเกิดผังผืดแทรกในตับครับ จินตนาการง่ายๆเหมือนคุณโดนมีดบาดอะ ปึ๊บ หลังจากแผลหายแล้วเป็นยังไงครับ เป็นแผลเป็นจริงไหม ตับก็เช่นกันครับ โดนทำลายอักเสบเรื่อยๆ ตับเป็นแผลเป็น เป็นผังผืด ถ้าเป็นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ผังผืดเนี่ยมันจะไปทำให้ เซลล์ของตับเนื้อของตับเนี่ยมันหดรัดตัวครับจนเกิดเป็นภาวะตับแข็งร้ายแรงที่สุดเลยก็คือโรคมะเร็งตับนั่นเองครับถ้าเกิดไม่แก้ไขภาวะไขมันพอกตับ แย่สุดเราไปลงเอยที่ มะเร็งตับแต่วันนี้โชคดีครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันตั้งแต่เนิ่นๆโอเคนะ แล้วอาการล่ะหมอแบงค์ถ้าเราอยากจะสังเกตตัวเอง เราจะรู้ได้ไหมอาการไหนที่บ่งบอกว่าเป็นไขมันพอกตับ ระยะเริ่มต้นครับข่าวร้ายสำหรับทุกท่านเลยก็คือเขาไม่มีอาการครับโรคนี้เป็นภัยเงียบ ค่อยๆคืบคลานแบบนี้ค่อยๆทำให้อักเสบ จนสุดท้ายถ้ามีอาการนั่นคือระยะท้ายแล้วนะครับอาการสุดท้ายก็คือตับ เริ่มทำงานไม่ไหวตับเป็นตับแข็งแล้วคุณอาจจะมีตัวเหลืองตาเหลืองเข้ามาแล้วนะครับมีภาวะท้องป่องบวมน้ำขาบวมแบบนี้ แย่ร้ายแรงมากๆก็เลยก็คือมีของเสีย คั่งในเลือดที่เกิดจากตับนี่แหละจนไปทำให้สมองเบลอแบบเนี้ย สุดท้ายแก้ไขอะไรไม่ได้ครับเราก็ต้องเจาะน้ำที่อยู่ในช่องท้องอะออกเรื่อยๆบ้านไหนเคยมีผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งไหม อันตรายมากๆนะครับเราก็ดูน่าสงสารมากๆเราก็ต้องเจาะน้ำออกเพราะว่าถ้าเราไม่เจาะเนี่ยท้องก็จะบวมเรื่อยๆเนาะแล้วก็จะไปกดการหายใจเขาก็เหนื่อยแบบเนี้ยน่ากลัวโรคนี้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ คราวนี้เราจะสังเกตได้ยังไงในเมื่ออาการเราสังเกตไม่ได้แล้วนะครับ แรกเริ่มเลยให้คุณหยิบใบ หยิบใบตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลมาดูพร้อมๆกับหมอแบงค์ตอนนี้เลยนะครับเราจะดูสองค่านี้ครับ เอส จี โอ ที กับ เอส จี พี ที ครับบางโรงพยาบาลเขาจะไม่ได้เขียนสองตัวนี้นะเขาจะเขียนเป็น เอ เอส ที กับ เอ แอล ที แต่ไม่ต้องกังวล สองค่านี้คือ เหมือนกันนะครับ ให้ดูว่าเกินสี่สิบไหมนะครับจริงๆแล้วก็มันจะขึ้นลงได้อะแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับบางโรงพยาบาลอาจจะเอาสามสิบสอง สามสิบห้า อย่าไปจำปวดหัวเอาแค่สี่สิบตัดเลยชัวร์สี่สิบถ้าเกินสี่สิบทั้งสองค่า แปลว่าตับคุณเนี่ยเริ่มมีการอักเสบแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกินหนึ่งร้อยครับสี่สิบถึงหนึ่งร้อยประมาณนี้แต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยขึ้นไปนะสองค่านี้น่ากลัวนะครับอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆได้ครับ แอลกอฮอล์หรือเปล่านะครับยาบางชนิดไหมหรือว่าโรคอื่นๆที่แทรกซ้อนเข้ามาไวรัสตับหรือเปล่าถ้าเกินร้อยเนี่ยให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะครับแต่ส่วนใหญ่โรคไขมันพอกตับจะอยู่ที่สี่สิบถึงหนึ่งร้อยอันเนี้ยทั้งสองค่าเพราะนั้นสังเกตตัวคุณเองได้แล้ว คราวนี้ถ้าเราอยากเห็นภาพชัดๆเลยทำยังไงไปที่โรงพยาบาลครับ คุณหมอเนี่ยเขาก็จะอัลตราซาวด์ให้คุณเนาะโดยการเอาหัวอัลตราซาวด์เนี่ยไปจ่อที่บริเวณตับของคุณ ตับของคุณอยู่ข้างไหนครับ ข้างซ้ายหรือขวา อยู่ข้างขวาใต้ชายโครงนี้ครับ จะเป็นลักษณะอยู่ตรงนี้นะ คุณหมอเขาจะเอาหัวอัลตราซาวด์ไปจ่อนะครับ แล้วภาพมันก็จะขึ้นมาเป็นขาวดำ ดูไปพร้อมๆกับหมอแบงค์นะครับ ตับปกติเนื้อจะเป็นแบบนี้ครับ ให้คุณเห็นภาพปกติก่อนนะ เนื้อตับเหมือนตับที่เรากินในต้มเลือดหมูไหม <laughs> คล้ายๆนะครับ คล้ายๆ แต่เมื่อคนที่เป็นไขมันพอกตับแล้ว มันจะมีเยื่อเยื่อไขมันเนี่ยหุ้มข้างบน พออัลตราซาวด์ลงไปเนี่ย เอ่อ คลื่นเสียงมันผ่านได้ไม่ดีครับ ภาพก็จะเบอร์เบอร์จางๆ สีขาวๆแบบนี้ แปลว่ามีไขมันพอกตับแล้ว อ่า ถ้าเกิดไปลงไปโรงพยาบาลอัลตราซาวด์จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีภาวะตับแข็งแล้วเนี่ย จะเห็นอีกภาพหนึ่งครับ จะเป็นภาพที่ตับเนี่ยเล็กลงมากๆครับ เพราะถูก เพราะถูกผังผืดเนี่ยมันทำให้เล็กลงแบบเนี้ย ถ้าโชคดีนะ ก็คือจะไม่เจอก้อนมะเร็งตับอ่ะ อืม แต่ถ้าโชคร้ายก็คือไปเจอก้อนมะเร็งตับแบบนี้นะครับ หรือว่าบางโรงพยาบาลนะครับ เขาก็จะแนะนำคุณว่าให้ทำไฟโบรสแกนนะครับ คือดูได้ว่ามีภาวะตับแข็งมากน้อยขนาดไหนละ มีไขมันอยู่ในตับเท่าไหร่ อันนี้ก็จะแม่นมากยิ่งขึ้นกว่าอัลตราซาวด์นะครับ อันนี้ลองปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลได้ ดังนั้นถ้าคุณพบว่าเอนไซม์ตับของคุณสองค่านี้เกิน สี่สิบ ร่วมกับมีภาวะอ้วนลงพุง หรือมีภาวะเบาหวาน หรือมีภาวะไขมันในเลือดสูง ให้รู้ไว้เลยครับว่าคุณอาจจะกำลังตับอักเสบอยู่นะครับ จากภาวะไขมันพอกตับ คราวนี้เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ เราจะแก้ไขอย่างไร เราต้องรู้สาเหตุก่อนใช่ไหม ทำไมไขมันมันถึงมาพอกที่ตับเรา สาเหตุนั้นเนี่ยมีด้วยกันอยู่หลักๆสามตัวนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในในหมวดแรก เกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์ครับ อ่า กินผิดวิธีแหละ ใช้ชีวิตผิดวิธี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอันนี้ ซึ่งแก้ไขได้ถูกก็หายครับ จะดีขึ้นนะ ส่วนอันที่สองเกิดจากแอลกอฮอล์ครับ กินแอลกอฮอล์มาเป็นระยะเวลานาน ห้า ปี สิบ ปี จนพบว่าตับอักเสบขึ้นมา คนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในหมวดที่สองนี้ คน ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับ เกิดจากโรคอื่นๆ อาจจะเกิดจากโลหะหนัก สารพิษอื่นๆ พันธุกรรม อันนี้เราต้องไปหาที่โรงพยาบาล แต่หมออนุมานไปนะว่าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย เกิดจากพฤติกรรมครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ โอเคนะ ให้เราปรับตรงนี้ด้วยกันนะ วิธีปฏิบัติตัวทำง่ายมาก เริ่มต้นที่ ห้า ข้อนี้ครับ ให้จดตามหมอแบงค์เลยนะ แล้วจะได้ผลลัพธ์แบบพี่ท่านท่านเนี้ยที่หมอแบงค์แนะนำเขาจนหายเป็นปกติใน หก เดือนนะครับ ข้อแรกเลยนะ ไม่ว่าคุณจะกินข้าวอยู่กี่มื้อก็ตาม ไม่สนใจครับ ให้คุณรวบมื้อลงมาให้จบในมื้อครับ สมมุติคุณสะดวกกินสามมื้อ เช้ากลางวันเย็น ก็ให้กินเช้ากลางวันแล้วก็เย็นจบในมื้อครับ นอกมื้อไม่กินจุกจิกเลยครับ นอกมื้อกินได้แค่น้ำเปล่า ชา กาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลหรือสารให้ความหวานเลย โอเคนะ หมอแบงค์ยังไม่ได้ห้ามของหวานยังไม่ได้ห้ามอะไรคุณเลยนะ ให้คุณสามารถทำได้ง่ายๆ จบในมื้อครับ สามมื้อแบบนี้ แต่ถ้าใครรู้สึกอิ่ม แล้วรู้สึกว่าฉันเหมาะกับ สอง มื้อมากกว่า ให้จบที่ สอง มื้อครับ ก่อนเที่ยงมื้อนึง จบในมื้อ ก่อน หกโมงเย็นมื้อนึง จบในมื้อแบบนี้ครับ ร่างกายคุณจะจัดสรรพลังงานได้ดีครับ ช่วงที่คุณไม่ได้กินน่ะ ร่างกายเขาจะดึงไขมันออกจากตับค่อยๆ แบบนี้ โอเคนะ ขอให้จบในมื้อก่อน ข้อที่สองจดตามครับ น้ำดื่มจำเป็นต้องถึงครับ ถ้าน้ำดื่มไม่ถึงคุณจะหิวจุกจิก คุณจะอยากไปกินขนมหวาน ผู้ชายให้ดื่มน้ำประมาณ สาม ลิตรต่อวัน ผู้หญิงให้ดื่มน้ำประมาณ สอง ลิตรต่อวัน ซึ่งสามารถปรับขึ้นลงได้ โอเคนะ ใครไม่ได้มีภาวะทางการแพทย์ที่ต้องจำกัดน้ำใช้ตัวเลขนี้ได้เลยครับ ผู้ชาย สาม ลิตร ผู้หญิง สอง ลิตร นะครับ เขาจะไปช่วยไล่ไขมันส่วนเกินในร่างกายของคุณด้วยนะครับ ข้อที่สาม ในมื้ออาหารนะครับ ให้คุณเพิ่มอาหารสีเขียวเป็นหลักครับ ซึ่งหมอแบงค์จะมีใบอาหารสีเขียวให้คุณนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนนะครับ ให้คุณเลือกข้าวกล้องก่อน ข้าวกล้องเป็นหลักนะครับ ทานได้จนอิ่มนะครับ ข้าวกล้อง ผักผลไม้ หรือว่าเป็นพวกเห็ด เต้าหู้แบบนี้อยู่ในหมวดอาหารต้นทาง แบบนี้ให้คุณใส่เข้าไปก่อนนะครับ โดยไม่ต้องคำนึงถึงปริมาณนะ เพราะว่าคุณจะอิ่มก่อนอ้วนอยู่แล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างของอาหารเขียวนะครับ ข้อที่สี่ครับ อันนี้สำคัญมาก ตัวนี้เป็นบ่อเกิด เป็นตัวต้นเหตุทำให้ไขมัน พุ่งเข้าไปที่ตับคุณครับ นั่นก็คืออาหารแดงครับ อาหารแดงเนี่ยหมอแบงค์รวมไว้ให้ในใบอาหารสีแดงแล้วนะครับ หนึ่งในตัวอย่างนั้นก็คือแอลกอฮอล์หรือว่าเป็นพวกน้ำตาลฟรุกโตสที่แปรรูป คุณอย่าสับสนนะ เมื่อกี้หมอแบงค์ให้กินผลไม้ใช่ป่ะ บางคนเข้าใจผิดผลไม้มีฟรุกโตสเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ฟรุกโตสคนละแบบครับ ถ้าฟรุกโตสมาจากน้ำตาลทรายกับน้ำเชื่อมเนี่ยจะอยู่ในหมวดอาหารแดง แต่ถ้าเป็นฟรุกโตสจากผลไม้ลูกๆจะอยู่ในหมวดอาหารเขียว เห็นป่ะ ให้หลีกเลี่ยงอาหารแดงครับ หมอแบงค์รวมไว้ให้กับทุกท่านแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะ ว่าอาหารเขียวอาหารแดงมียังไงแล้วก็กินอะไรได้บ้างนะครับ ให้พิมพ์คำว่า green กับ red นะครับ เพื่อไปขออาหารแดงที่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวทีมงานหมอแบงค์จะส่งให้ทุกท่านไปดูครับว่าใบอาหารเขียวอาหารแดงมีอะไรบ้าง โอเคนะ ข้อสุดท้ายสำคัญมากๆครับ ให้คุณเพิ่มแรงมากขึ้นในชีวิตประจำวัน ออกแรงมากขึ้น ใครที่วันวันหนึ่งอ่ะนั่งเฉยๆนะ ไขมันมันจะเก็บสะสมในตับครับ แต่ใครก็ตามที่ออกแรงครับ ไขมันจะค่อยๆทยอยถูกใช้ออกจากตับแบบนี้นะครับแล้วสามเดือนหรือว่าหกเดือนไปตรวจค่าตับซ้ำไปตรวจค่าไขมันในเลือดซ้ำครับคุณจะได้ผลลัพธ์เดียวกันกับนักเรียนในคลาสของหมอแบงค์คนนี้นะครับที่เคยเป็นไขมัน ในเลือดสูงตอนนี้ปกติที่เคยเป็นภาวะตับอักเสบตอนนี้ตับปกติแล้วนะครับลองทำห้าข้อนี้ดูเนาะสุดท้ายครับในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครแบบจะเอาจริงแล้วกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับโภชนาการว่าฉันกินอะไรแล้วจะสุขภาพดี รักษาไขมันพอกตับหายแล้วแต่อยากสุขภาพดีอายุยืนลดความเสี่ยงโรคอื่นๆหมอแบงค์แนะนำคลาสอาหารต้นทางนี้เลยครับที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่สับสนกับวงการโภชนาการบนโลกใบนี้แล้วนะครับอย่างเช่นอะไรนะครับสมมุติ คุณอยากสุขภาพดีคุณไปฟัง ไปฟังความรู้มาจากสักที่หนึ่งนะเขาบอกว่าให้กินโปรตีนเยอะๆจริงป่ะเพื่อที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอบำรุงร่างกายสร้างกล้ามเนื้อคุณก็ไปกินโปรตีนเยอะขึ้นครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งคุณเป็นโรคไตอ่ะ คุณหมอไตบอกคุณว่าอะไรครับ ให้คุณลดโปรตีนจริงป่ะ คุณก็จะเริ่มงงแล้วเอ้า แล้วตอนฉันสุขภาพดีฉันอัดโปรตีนเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ไปซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอหรอแล้วไต ที่เราเสื่อมเนี่ยโปรตีนมันไม่ไม่ได้ไปช่วยไตส่วนที่สึกหรอหรอทำไมคุณหมอไตถึงให้ลดโปรตีนลง เนี่ยความรู้มันมันแบบเนี้ยหรือเมื่อกี้ครับน้ำตาลฟรุกโตสมันมีสองประเภทนะครับใครเพิ่งรู้วันนี้บ้างเนาะ ไม่ได้เหมารวมว่าฟรุกโตสทุกอย่างเหมือนกันเห็นป่ะนี่คือวงการโภชนาการนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องราวพวกนี้เชิงลึก ครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะเรียนเรื่องโภชนาการกันนะครับหมอแบงค์แนะนำคลาสเรียนนี้เลยครับ คลาสอาหารต้นทางครับที่จะทำให้คุณปลดล็อกจากทุกความสงสัยแล้วก็สุขภาพดีองค์รวมนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ด้านล่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสุดท้ายนี้หมอแบงค์ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับหายจากโรคภัยไข้เจ็บลดยาได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคนที่รักนะครับแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor ครับ